ป้าเภาเดินมาดูบวบเหลี่ยมนะคะ น้องสาวเขามาปลูกเอาไว้หลังบ้านนะคะ ตอนปลูกยังไม่ค่อยมีฝนค่ะ ต้องรดน้ำตลอดเลย พอฝนลงนะคะ งามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ออกดอกเต็มเลยนะคะ นี่จะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ป้าเภาเพิ่งสังเกตว่าดอกของมันจะบานช่วงตอนเย็นนะคะ เพราะเมื่อช่วงเช้าเมื่อกลางวันป้าเภาเดินมาดูยังไม่บานเลยค่ะ อันนี้ยังเป็นอ่อนๆอยู่นะคะ นี่เลื้อย <laughs> เป็นต้นมะขามเทศเลยนะคะ ลูกนี้เริ่มใหญ่แล้วนะคะ อยู่ซะสูงเชียว ผักที่บ้านป้าเภาปลูกนี่จะปล่อยให้เป็นแบบธรรมชาติเลยนะคะ จะไม่ฉีดยาค่ะ ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างนะคะ ลูกเล็กๆก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เขียวเหมือนใบเลยค่ะ มองไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะ เท่าที่ดูนี่ก็ได้กินหลายลูกแล้วนะคะ นี่ลูกใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้เก็บกินแล้วนะคะ ปล่อยเอาไว้แก่มากๆก็ไม่อร่อยค่ะ ต้มจิ้มน้ำพริก ผัดใส่ไข่ ทำแกงเลียง ได้หลายเมนูเลยนะคะ แล้วเราก็ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ฉีดยาด้วยค่ะ มันจะหวานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวชุดหลังนี่คงจะได้กินเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าลูกอ่อนเล็กๆเยอะเลยนะคะ ในสวนบ้านป้าเภาก็น้องสาวเขาก็จะมาหยอดผักเอาไว้ค่ะ จะไม่ปลูกเป็นแปลงๆแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ หยอดตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยค่ะ แต่ก็พอได้กินนะคะ